ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเนื้อที่ห้าไร่นะครับ ห้าไร่เต็มนะครับตรงนี้ พื้นที่ตั้งอยู่บ้านคลองระกำนะครับตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินหลักเขตที่ต้องการจะขายนะครับตั้งแต่ตรงนี้ นี่เลยนะครับ หลักเขตตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดตรงไป ถึงป่าด้านท้ายนะครับ มีหลักหมุดเรียบร้อยนะครับมีหลักหมุดหลักเขตเรียบร้อยนะครับ โฉนดห้าไร่เต็มนะครับเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ ด้านนี้ นะครับเป็นแปลงละสามไร่สามไร่นะครับอันนี้เขาซื้อกันหมดแล้วนะครับ นะครับคงเหลืออยู่แค่แปลงนี้แปลงสุดท้ายนะครับ ตั้งแต่ตรงที่บัตรยืนตรงนี้นะครับแล้วก็ อ่านี่นะครับที่เป็นสวนมันตรงนี้ นะครับ เป็นสวนมันนะครับ อ่า ห้าไร่นะครับห้าไร่เต็มนะครับตั้งอยู่บ้านคลองละกำ ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เราจะเข้าจากถนน สองพันหก นะครับวิ่งเข้ามา ประมาณสักสามกิโลนะครับวิ่งตามถนนลาดยางเข้ามาเนี่ยนะครับ สามกิโลนะครับก็จะมาถึงทางเข้านะครับตรงเนี้ยตรงที่รถจอด นะครับ แล้วเราลงจากถนนลาดยางนะครับลงมา ประมาณสักร้อยเมตรนะครับก็จะถึงมุมแปลงนะครับที่ต้องการจะขาย แปลงนี้เนื้อที่ห้าไร่เต็มนะครับหน้ากว้าง หน้ากว้างอยู่ประมาณนะครับหน้ากว้างประมาณสัก ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบ เมตรนะครับรูปแปลงโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับโฉนดสี่เหลี่ยมเลย นะครับ แล้วก็เป็นที่เนินด้วยนะครับเป็นที่เนิน นะครับเป็นที่เนิน เนื้อที่แปลงนี้จะสูงกว่า จะสูงกว่าด้านฝั่งนู้นด้วยนะครับฝั่งที่เขาขายมาแล้ว นะครับอันนี้เป็น อ่าเป็นเจ้าของเดิมเลยนะครับเนื้อที่ห้าไร่เต็ม นะครับเป็นที่เนินสวยเลยนะครับ ทางเข้าตรงนี้นะครับกันไว้ เห็นทางคุณพี่เจ้าของนะครับแจ้งไว้ว่ากันไว้อยู่ที่ อ่าห้าเมตรนะครับ ก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับพอดีรถมันดันล้มนะครับ จากมุมที่บัตรถ่ายนะครับตรงนู้น นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับอ่า น่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรนะครับหน้ากว้าง นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็ตรงไปถึง ทิวธงด้านท้ายนะครับตรงตรงป่านู้นเลย นะครับที่ห้าไร่ของเราก็จะเป็นที่โล่งๆตรงนี้ทั้งหมด นะครับมีหลักหมุดหลักเขตเรียบร้อยนะครับ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบแล้วก็ อ่านี่นะครับเราจะเข้าจากถนน ลาดยางนะครับตรงที่บัตรจอดรถไว้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าดูจากมุมกล้องนะครับ มันก็จะไกลนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้ว ประมาณสักร้อยเมตรนะครับ เข้ามานะครับ เข้ามาประมาณสักร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึง จะถึงมุมแปลงนะครับ ที่ต้องการจะขายก็คือตรงที่บัตรยืนตรงนี้ นะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านคลองละกำนะครับตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ตรงข้ามกันไปก็จะเป็นสวนมะขามนะครับเนี่ยสลับกับ มีไม้นานาพันธุ์นะครับเนี่ย นะครับโซนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะปลูก เป็นพวกสวนครัวสวนถ้วยสวนกล้วยสวนถั่ว นะครับแล้วก็เป็นสวนผลไม้อะไรต่างๆนะครับนี่เลยถึงตรงนี้นะครับ คือแปลงนี้ห้าไร่เต็ม บ้านคลองละกำนะครับก็จะเข้าไปข้างในนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลย นะครับตรงนี้ ไฟฟ้านะครับก็ เดี๋ยวด้านในนะครับจะจะต่อเข้ามานะครับด้านในก็จะต่อเข้ามาตามแนวทางฐานะที่กันไว้เนี่ยนะครับกันไว้ห้าเมตร นะครับก็จะมาถึง ต่อมาประมาณสักร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึงแปลงเลยนะครับถึงมุมแปลงที่ต้องการจะขายห้าไร่เต็ม นะครับแล้วก็ตั้งแต่มุมแปลงตรงนี้ก็ ไปถึงเสา อีกด้านนู้นนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรนะครับหน้ากว้างนะครับแล้วก็ รูปแปลงสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมที่สวยเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะห่างถนน สองพันหกร้อย นะครับ ขี่ตามถนนลาดยางออกไป สองพันหกร้อย เนี่ยนะครับจะอยู่แค่ ประมาณสามกิโลนะครับ สองถึงสาม กิโลเท่านั้น แล้วก็จะห่างถนนสามห้าเก้านะครับประมาณ สิบสองกิโลนะครับห่างถนนสามสิบสาม สุวรรณสอนนะครับประมาณสิบแปดกิโลนะครับ ตรงนี้จะห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่ ไม่ไกลนะครับห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่หนึ่งร้อย หกสิบกิโลเท่านั้นสนามบินสุวรรณภูมินะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากหาดบางแสนชลบุรีนะครับ ระยะทางอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลนะครับ จากตรงนี้ไปตลาดกบินบุรีนะครับยี่สิบกิโลเท่านั้น นะครับเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอ นะครับเป็นโฉนดใบเดียวเลยนะครับสี่เหลี่ยม สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับทางเจ้าของนะครับตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ไร่ละ สองแสนหกหมื่น บาท นะครับ ยกแปลงก็ล้านสามนะครับล้านสามแสนนะครับแล้วก็ราคานี้ยัง ต่อรองลดหย่อนกับทางคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับ เนื้อที่ห้าไร่เต็มนะครับอยู่บ้านคลองละกำ ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเนี่ย นะครับ เราก็จะเข้าจากถนนลาดยางที่รถจอดเนี่ยนะครับเข้ามานิดเดียว นะครับเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับ โฉนดไม่ได้ติดจำนองที่ไหนนะครับโฉนดพร้อมโอน นะครับราคานี้คุณคุณท่านใดที่ต้องการหาที่ห้าไร่ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ นะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้าน นะครับน้ำประปาไม่แน่ใจว่า เขาฝังมาหรือยังนะครับ แต่ด้านหน้ามีน้ำประปาแน่นอนนะครับแล้วก็ ไฟฟ้าก็ต่อมาประมาณสักร้อยเมตรก็จะถึงแปลงนะครับ แปลงของเราจะเป็นที่เนินนะครับเป็นที่เนินสูงกว่าแปลงข้างเคียงทั้งหมดเลย นี่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจนะครับก็โทรศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปดนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปด นะครับบัตรก็ยินดีจะพาคุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมารับชมพื้นที่จริง นะครับแล้วก็คุยกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับสนใจชมรูปโฉนดตำแหน่งที่ดินภาพทางอากาศ นะครับหรือรายละเอียดต่างๆนะครับก็ ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปดนะครับ หรือจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์ไลน์นะครับก็ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับบัตรก็ยินดีจะพา คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมารับชมพื้นที่จริง แล้วก็คุยกับทางคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ นี่เลยนะครับสภาพทางเข้ามานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีการถมลูกรัง นะครับเพราะว่ากันไว้ห้าเมตรเลยทีเดียว แล้วเข้ามาประมาณสักร้อยเมตรก็จะถึงมุมแปลงนะครับตรงที่ถุงล้ม นะครับก็คือเป็นสนใจชมรูปโฉนดก็ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวบัตรจะส่งให้นะครับ วันนี้นะครับบัตรขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง สำหรับวันนี้ขอจบที่ดินห้าไร่เต็ม อยู่บ้านคลองระกำตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ